สวัสดีครับทุกคน เจอกันอีกแล้วครับผมกับเกม New World วันนี้เรามาเจอกันที่ dungeon ครับ หน้า dungeon เลย ชื่อ dungeon ว่า The Garden of Genesis ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยครับว่า dungeon นี้เนี่ยมันจะโหดขนาดไหนครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีช่วงท้ายของคลิปครับ จะบอกว่า ดันเจี้ยนนี้เนี่ยสามารถหากุญแจได้จากไหนบ้างครับ แต่นั้นจะเป็นส่วนของท้ายคลิปแล้วกันครับ ในส่วนของต้นคลิปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า Mechanic Boss ของที่ได้อะไรประมาณนี้ครับ มันดีหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยครับผม ไป ก็ต้องบอกว่าการลง dungeon นี้เนี่ย ช่วงแรกๆไม่มีอะไรครับ monster ก็แค่แบบเป็นการฆ่า monster ไปเรื่อยๆครับ ของ dungeon นี้นะ แล้วก็ของผม fail ไปนิดนึงครับ ก็คือผมเด้งหลุดเว้ย อยู่ๆก็แบบเกมมันเด้งอ่ะเกม crash ครับทำให้ต้องเข้าเกมใหม่ แล้วก็ต้องเข้าไปลง dungeon เข้าไปใหม่อีกรอบนึงครับ ประมาณนี้ครับผมแต่นี้หลักๆการลง dungeon นี้ครับ เราต้องเตรียมสิ่งของไป2อย่างครับ เราต้องเตรียมสิ่งของไป2อย่างครับ นั่นก็คือ ยากัน blight ครับ ยากัน blight แล้วก็ยาตี Angry Earth แรงครับ เพราะว่า dungeon นี้เนี่ยเป็น monster ประเภท Angry Earth ครับ เราก็จะตีมแรงขึ้น แล้วก็ยากัน blight เนี่ยเป็นสถานะที่ทำให้เราโดนแล้วเราปั๊มเลือดได้น้อยลงครับ น้อยลงแบบเห็นได้ชัดเลยครับ แล้วก็เวลาเราได้ heal จาก healer เนี่ยก็จะน้อยลงเหมือนกันครับ mechanic หลักๆก็ประมาณนี้ครับ ในส่วนของการเตรียมสิ่งของในการลง dungeon นี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยครับว่าบอสตัวแรก บอสตัวที่2 เราต้องมี mechanic ยังไงบ้างครับ อ่ะก่อนที่มันจะไปถึงห้องบอสครับ มันจะมี phase หนึ่งครับ เอ้ยไม่ใช่ phase หนึ่งนี่ เรียกว่าห้องหนึ่งแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะถึงห้องบอส มันจะเป็นห้องให้เราประมาณว่ากัน wave monster ครับ ไม่ให้เข้ามาตีต้นไม้ที่มันเกิดขึ้นมาครับ อ่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เราก็แค่กันไม่ให้ monster เข้าไปตีต้นไม้ที่มันเกิดขึ้นมาแค่นั้นเอง ประมาณนั้นครับผม แล้วก็เดี๋ยวห้องต่อไปเนี่ยมันจะเป็นห้องของบอสละ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า mechanic ของบอสตัวแรกเนี่ย มันเป็นยังไง ตอนนี้เราก็มาถึง ห้องของบอสแล้วครับ เป็นห้องของบอสตัวแรกครับ ชื่อ Caretaker Greenhouse Caretaker Greenhouse ครับผม ไม่ใช่ Caretaker ไม่รู้มันแปลว่าอะไรอ่ะ แต่ชื่อแลดูเท่ดีครับ mechanic หลักๆครับ แท้งเนี่ย ต้องเข้าไปแทงครับ อันนี้คือเป็นปกติของการฆ่าบอส แทบจะทุกตัวอยู่แล้วครับ healer อยู่ด้านนอกครับ แล้วก็ DPS เนี่ยก็อยู่ด้านนอกเหมือนกันครับ ไม่งั้นไปคุกวงในนี่คือตัวแตกครับ แล้วก็ ทั้ง DPS แล้วก็ Healer เนี่ยพยายามหลบ skill บอสด้วยครับ เพราะว่า skill มันเนี่ยโจมตีค่อนข้างไกลครับ phase แรกของบอสไม่ค่อยมีอะไรมากครับ พยายามหลบการโจมตีของบอสครับ เพราะว่ามัน แทบจะ one hit kill แทบทุก skill อะครับ แต่มันจะมีช่วงหนึ่งครับที่บอสล้มครับ หลังจากบอสล้มเนี่ย เราจะต้องไปตีวงสีขาวครับ เดี๋ยวเรารอดูครับว่าวงสีขาวเนี่ยมันเป็นยังไงครับ เราต้องตีไปเรื่อยๆครับ ไม่งั้นถ้าเราไม่ตีเนี่ยบอสจะปล่อย skill AOE ครับ แล้วก็ทำให้เราตายหมดทั้งตีเลยครับ ตัวแตกครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยครับว่าไอ วงสีขาวเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงครับ นี่ครับ เนี่ยบอสจะสร้างพุ่มไม้ขึ้นมา แล้วก็เราก็ต้องตีวงสีขาวๆที่มันเสกลูกน้องออกมาครับ ก็ตีวนไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ ของบอสตัวนี้ไม่มีอะไรครับ แล้วก็พอมันโดมต้นไม้หาย เราก็เข้าไปตีบอสใหม่ แค่นั้นเองครับ ในส่วนของบอสตัวแรกครับ ทีนี้ ในส่วนนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ น่าจะไม่มีอะไรละ ของบอสตัวแรกก็ตีให้มันตายๆไป แค่นั้นแหละ จบ เนี่ยเราก็จบกันไปแล้วครับของส่วนบอสตัวแรกครับผม เห็นบอกแล้วมันไม่มีอะไรแล้วก็ทำวนไปแบบนั้นเนี่ยเรื่อยๆถ้าเราจับทาง mechanic ของบอสได้อะนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูบอสตัวที่2ครับว่ามันโหดขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน ทีนี้เราก็มาถึงบอสตัวที่2นะครับ เรื่องตำแหน่งเนี่ยก็เหมือนเดิมเลย tank เข้าไป tank healer อยู่ด้านนอก DPS ก็ดูแลตัวเอง เพราะว่า บอสตัวนี้เนี่ย one hit kill น่าจะเกือบทุก skill เลยครับจากที่ผมเคยโดนผม fail ไป2รอบครับรอบแรกเนี่ยก็คือ ผมไม่ได้หลบ skill จากตอนที่มันปล่อยหินครับ ก็เลยตายไปแบบโดนซ้ำอ่ะตาย2รอบมันก็เลยต้องเริ่มใหม่แล้วก็รอบที่2ก็คือบอสมัน bug ครับไม่รู้มันใช้ skill อะไรครับ ตายยกตี้เลยครับผม mechanic หลักๆของบอสตัวนี้ครับมีอยู่2 skill ครับ skill แรกเนี่ย เป็น skill ปล่อยพิษครับ skill ปล่อยพิษ ซึ่งถ้ามันปล่อยพิษมาที่เราเนี่ยเราก็ควรที่จะหลบครับ ไม่ควรยืนแช่พิษครับเพราะว่าพิษเนี่ยมันไม่ได้เบาเหมือนแบบ monster ทั่วไปอ่ะ คือพิษของบอสนี่โคตรแรง แล้วก็ นี่ไงเห็นไหมมันจะชี้พิษมันที่เราละ มันชี้พิษมันที่เราครับแล้วก็ skill ที่2ครับก็คือ skill ปล่อยหินลงจากบนฟ้าครับแต่ว่าอันนี้มันจะหลบง่ายนิดนึงครับมันจะปล่อยหินลงมาครับ มันปล่อยหินลงมาแล้วก็เราก็พยายามหลบหินครับแล้วก็พยายามเลี้ยงหินให้ดีครับพยายามเลี้ยงหินให้ดี ไม่งั้นเนี่ยพอตอน phase ที่3ครับเรียกว่าเป็น phase ที่มันจะปล่อย skill ออกมาครับ แล้วทีนี้เนี่ย phase ที่3หลังจากที่มันปล่อยหินออกมาแล้วครับมันจะปล่อย skill AOE ครับ skill AOE แบบ รอบตัวเลยครับ เราสามารถหลบ skill AOE ได้ยังไงครับ เราต้องไปหลบ ด้านหลังของหินครับ พอปล่อย skill AOE มาเนี่ยถ้าเราไปหลบด้านหลังของหินนะครับมันจะไม่โดน damage ครับแต่หินเนี่ยจะแตกไปแทนครับ แต่มันมีเทคนิคเล็กๆครับ ใครที่เล่นเป็น DPS และเล่นเป็นสายเวทที่ในส่วนของถุงมือน้ำแข็งครับ เราสามารถ ใช้ถุงมือน้ำแข็งเนี่ย ไอที่เป็น ice totem อะครับ หลบ skill บอสได้ทั้ง2 skill เลยครับ ไม่ว่าจะ skill AOE ที่มันเป็นแบบ พุ่งตัวเข้ามาตีเราแรงๆ แล้วก็ skill ที่มันปล่อย AOE รอบตัวอะไรแบบนี้ครับ เราสามารถหลบได้หมดเลยครับผมทั้ง2 skill แต่เราต้องใช้แบบถุงมือน้ำแข็งแบบเป๊ะๆนิดนึงอ่ะ ประมาณนี้ครับผมในส่วนของบอสตัวนี้ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราทำความเข้าใจในส่วนของ mechanic ทั้ง2อย่างแบบเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถฆ่ามันได้แบบ easy เลยครับ ฆ่ามันได้แบบ easy เลยครับ ก็ถ้าพูดถึงเรื่อง dungeon นี้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ หลังจากเราตีบอสตัวนี้เสร็จก็เก็บกล่องแล้วก็จบ dungeon ครับ ถ้าให้จัดลำดับเนี่ยความโหดของ dungeon แล้วกันครับ ในเรื่องของความแรงเนี่ย Genesis นี่ก็แบบเรียกว่าแรงพอตัวเลยครับ แรงพอตัวครับ แต่ถ้าให้จัดอันดับความยากแล้วกันนะครับ ผมก็ยังให้ dungeon เลเวล 45 ครับ อยู่อันดับที่ 1 อยู่ดีครับ เพราะ monster ช่วงนั้นเนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดไปครับ monster ดันนั้นคือแบบมันเป็นเกียร์ช่วงคาบเกี่ยวระหว่างเกียร์กากกับเกียร์โหดอ่ะ ทำให้ dungeon นั้นมันค่อนข้างยากครับ dungeon นั้นมันค่อนข้างยาก แต่ทีนี้เนี่ยพอ dungeon หลังๆครับบอสมันมีแค่แบบประมาณความแรงอ่ะ ความแรงของบอสคือแบบตี one hit kill อะไรแบบเนี้ยทำให้ มันก็เลยน่าจะยากแหละต้องหลบบอสต้อง อะไรแบบนี้ครับมันก็เลยมีความยากเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยละกันครับ ก็ ประมาณนี้ครับผม ของ dungeon The Guardian of Genesis ครับThe Guardian of Genesis เดี๋ยวก่อนจบคลิปครับ เราไปดูกันหน่อยครับผมว่า dungeon นี้ เราสามารถ หากุญแจได้จากไหนบ้างครับ ไปช่วงท้ายคลิปครับผมไป จากเมื่อกี้ครับผมที่เราได้ ไปดูการลง dungeon เทคนิคการลง dungeon The Garden of Genesis ครับ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยครับ นอกจากกุญแจที่เราสามารถรับได้จากการทำ quest แล้วเนี่ย เราสามารถหากุญแจได้จากไหนครับ ไปเดี๋ยวเราพาไปดูกันครับ ขั้นแรกเนี่ยให้ทุกคนมาที่โต๊ะที่ชื่อว่าโต๊ะ Stone Cutting Table ครับ แต่ต้องเป็นโต๊ะ tier 5ด้วยนะ เพราะอะไรถึงต้องเป็นโต๊ะ tier 5เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เรามาดูในส่วนผสมของการ ทำ กุญแจลงดัน The Garden of Genesis ครับ นี่ Genesis Tuning Orb ครับ มันใช้ Corrupt Lodestone 10 อัน Asmodium Chisel เนี่ย หาได้จากเอาแต้ม Faction เป็นแรกครับ เป็นตัวนี้เอาแต้ม Faction เป็นแรก Rune Stone คือเอาหินไปทำเป็นหิน tier 5ครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าทำยังไง แล้วก็ Genesis Core ครับ เรามาดูของตัวนี้ก่อนครับ Corrupt Lodestone ครับ คือตัวนี้ ได้มาจากไหนครับ ได้มาจากการวิ่ง Corrupt ครับ แล้วก็เอากล่อง Corrupt เนี่ยมาเปิดครับผม เนี่ย แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่ได้ ไอ้ Corrupt สีส้มหรือสีม่วงพวกเนี้ย เราก็ต้องหลอมจากสีเขียว สีขาว สีฟ้าอะไรพวกเนี้ยขึ้นระดับมาเรื่อยๆครับ จนมาถึงเป็นสีส้มครับ แล้วก็เอามาหลอมเอามาใช้ในการทำ Genesis Tuning Orb 10 อันครับ ก็ลองคำนวณเอาดูครับว่าเราจะต้องใช้สีขาวเท่าไหร่ถึงจะเป็นสีส้ม 10 อัน อันนี้ไม่น่ายากนะ ผมขอไปแบบอย่างรวดเร็วแล้วกันครับ ในการทำกุญแจครับ อันนี้ผมบอกไปแล้ว Asmodium Rune Stone ทำยังไง เดี๋ยวเรามาดู Rune Stone เราต้องมี level Crafting เนี่ยของ Stone Cutting ที่ เลเวล 200 ครับ เลเวล 200 นะทุกคน มันใช้ Obsidian Void Stone ครับ 5 อัน ทำยังไง Obsidian Void Stone ก็ใช้ Lodestone Lodestone Brick กับ Lodestone ครับ ก็ทำปุ๊บ แล้วก็ใช้ เรามี Lodestone ด้วย ราคาพอผม ใช้กี่อันต่อ 1 ก้อน ใช้ 5 อันต่อ 1 ก้อน ต่อ Rune Stone 1 ก้อนครับ แล้วก็ไอตัว Rune Stone นะครับ ใครที่อยากจะเป็นสายลงดันผมแนะนำให้มา craft ทุกวัน เพราะว่า มันมีจำกัดต่อวันที่เราสามารถทำได้ครับ นั่นก็คือวันละ 10 ชิ้นครับ เพราะฉะนั้น รีบทำครับ ผมแนะนำให้รีบทำครับ รีบทำสะสมไว้ครับ เพราะว่าดันพวกเนี้ยไอ Genesis หรือ Lazarus อะไรพวกนี้ครับ มันเป็น dungeon end game ของ patch นี้ครับทำให้ แนะนำให้ทำสะสมมาเรื่อยๆครับ นี่มันใช้ 5 ก้อน ก็แสดงว่าเรา craft 1วันทำกุญแจได้ 2 อัน ในกรณีถ้าเรามี Corrupt Lodestone เยอะๆครับ ทีนี้ Genesis Core ครับ เราไปดูในส่วนของ Genesis Core สักนิดนึง Genesis Core ใช้อะไรบ้าง Elemental Heart ก็นี่ครับ พวกนี้เลยครับ พวกโหมดต่างๆครับ แต่ละธาตุ Elemental Heart อันนี้ Eternal Heart อันนี้ก็โหมดต่างๆกันแต่ละธาตุครับ อันนี้ Eternal ก็จะเป็น Death Life Soul อันนี้ประมาณแบบชีวิตอะEternal ก็ประมาณแบบชีวิต ตาย ชีวิต วิญญาณ อันนี้ก็เป็น Elemental ก็เป็นธาตุต่างๆครับ ใช้กี่อัน ใช้อย่างละ3ครับผม แล้วก็ Corrupt Rune ครับ Corrupt Rune ได้จากไหน ได้จากการเปิดกล่อง Elite ครับ ในโซน Great Keep ครับผม ในโซน Great Keep แล้วก็ Molten Rune ครับ ได้มาจากไหนครับ ได้จากการเปิดกล่อง Elite เหมือนกันครับ แต่ว่าจะอยู่ในโซนของ Shattered Mountain ครับ เนี่ยมันบอกว่า around upper and lower Swigin near Shattered Mountain ถ้าตามความคิดผมนะ น่าจะโซนนี้ครับ ตรงไหนนะ นี่ตรงนี้ upper lower สองโซนนี้ครับ เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว ถึง Genesis Core ใช่ไหม Genesis Core นี่ครับ พอเรา craft เสร็จแล้ว เราก็มาดูตรงส่วนผสมครับ ใช้1อันแค่นั้นเองครับ ทีนี้ก็เรียบร้อยครับผม แต่ผมงงมากเลยนะ การ craft Genesis ไอ Genesis Tuning Orb เนี่ย craft ได้ที่เลเวล100 แต่ Rune Stone เราสามารถ craft ได้ก็ต่อเมื่อเลเวล200 ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย น่าจะประมาณว่า เอ๊ะ ก็ไม่ต้องทำก็ได้ ไปซื้อเอาจากตลาดอะไรแบบเนี้ย ถ้าตามที่ผมเข้าใจนะ ประมาณนี้ครับผม ในส่วนของการทำกุญแจ ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้ สำหรับใครที่ เพิ่งเข้ามาดูครับ แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยรบกวนฝากกดติดตามให้นิดนึงครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆแล้วก็เพื่อเป็นการติดตามข่าวสารการอัปเดตของช่องครับ แล้วก็ช่วงนี้ครับผมมี stream แทบจะทุกวันครับ stream ผ่านทาง Twitch TV ชื่อช่องก็ Nokranger เหมือนเดิมครับ แต่ว่าเติมตัว Z ลงไปครับ จะได้แบบดูเก๋ๆ Nokranger Z อะไรแบบเนี้ย ก็ ขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันครับผม bye ครับ แล้วเจอกัน